bmw suv bmw x1 ปี2012รถบ้านเดิมรถสภาพเดิมๆใหม่หน่0 0มกิโลเมตรนะคะเครื่องยนต์เบนซิน2.0ลิตร241แรงมา้า e a u t อัตโนมัป8สปี abs airbag พ่วงมาลัยมันติฟังก์ชันเบอกหนังแท้สีดำจากโรงงานบอกไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม save so memory ระบบ Air Auto ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแยกซ้ายขวานะคะเครื่องเล่นระบบเสียงสเตอริโอเดลิเวเกเพร้อมกล้องมองหลังขนาดถอยและเซนเซอร์ระบบเซฟตี้รอบคันปุ่มฟังก์ชันคอนโทรลควบคุมฟังก์ชันต่างๆและโหมดสปอร์ตรถสวยเรียบหรูภายนอกในเดิมทุกอย่างคะ่ะน่าหาไว้ใช้งานมากๆเลยนะคะคันนี้เครดิตดีดอกเบียเ้ยพิเศษรับประกรัน1-2ปีเต็มนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ